ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับผม นี่นะครับ สวัสดีครับ Everybody แฟนรายการช่อง 790 นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านริมน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวหาอะไรทำกินครับผมย่างหมู ตกปลาอยู่แต่ยังไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ปลาด้วยก็ แต่คิดว่าคงไม่ได้ปลาหน้าบ้านไม่กินเบ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็หมูไปก่อนแล้วกันครับ ระหว่างรอปลา ระหว่างรอนะครับเพื่อนๆนี่ ย่างหมูรอครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เราไม่ได้ไปข้างนอกกันนะครับ ก็ เราก็มาหาทำอะไรกินกันเงี้ยเพลินๆครับ รู้สึกไฟจะแรงหน่อยเดี๋ยว ขี้เถ้าลงครับ ดูเรือ อ๋อนี่ไง ลิ้นนี่อยู่นี่ไง เดี๋ยวรอกินย่างหมูนะเพื่อน ก็ลำนี้ให้ดูนะชัดเลยนะครับนี่ท้ายไม้สักนะครับลำนี้เป็นหนังกระติก นะครับตอนนี้ผม ถอดจากง่ามตัวนี้นะครับง่ามแรงเดียว นี่เป็นง่ามแรงเดียวนะครับง่ามเดิม เป็นนี่นะครับ6แรงนะครับแต่ใส่แค่4นะครับ ยิงลูกแก้ว10 มิล ก็ คร่าวๆนะเท่านี้นะ เพราะมันรอขาดอยู่นะเพื่อนนี่ โหรอขาดอยู่เนี่ยครับ พอแล้วดีกว่าเดี๋ยวดีดเข้าหน้านะครับ ดูหมูดีกว่าเดี๋ยวไหม้ นี่นะครับหมูเรา นี่ มาแล้วนะเพื่อน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ ก็นี่นะครับเราทำกินกันอยู่เดี๋ยวรอไม่รู้ว่า มีพี่ก็ตกปลาอยู่นะครับไม่รู้ว่าได้ปลาเปล่าเดี๋ยวถ้าได้ปลาเจ๊ก็จะเอาปลามาเผาด้วยนะครับก็ เดี๋ยวตามดูกันครับผม เผลอไม่ได้เลยนะครับน้องๆมันจะไหม้ครับ นี่ครับน้ำมันเยอะนะครับ เผลอไม่ได้นะครับก็คอยขี้เถ้านะครับ
ใช่จ้า
นะครับ เดี๋ยวกินด้วยกันครับผม อาจจะมีเด็กตกน้ำครับ
ขึ้นหมดแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
บรรยากาศครับหน้าบ้านครับผม พี่โอ่งตกปลาอยู่ครับ รอกินปลาพี่โอ่งครับได้ป่ะไม่รู้ เรียก199ไว้ด้วยครับเพื่อนไฟไหม้ ไฟไหม้ มาดูไม่ทันนะ ไหม้เลย อุ้ย ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ต่อกันครับ ช่ำๆกันเลยทีเดียวนะเพื่อน นะครับ
แม่ปาบอกให้เอางูไปย่าง
หอมฉุยนะเพื่อนหอมฉุย หอมฉุยนะครับ นี่นะครับ ไฟไหม้ไฟไหม้199 199โทร199ไฟไหม้ กลัวข้างในไม่สุกนะเพื่อนหมูมันชิ้นใหญ่อยู่นะครับ ชิ้นนี้เกือบโลครับ โอ้ไฟ มันแรงจริงนะเพื่อน ดูนะครับ หมูติดมันนะครับหวานเจี๊ยบเนี่ยแบบนี้นะครับ รับรองหวานเจี๊ยบนะครับเนี่ย ไล่มันมาหน่อยนะครับเบิร์นเอามันมันออกมาหน่อยครับ เดี๋ยวจะอ้วนกันนะครับเพื่อน เดี๋ยวไปดู น้องปาล์ม นะครับทำไฟไหม้กันนะเพื่อนโอ้โห ดูครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวตากไว้แป๊บนึง เอาขึ้นแล้วครับเดี๋ยวไปเอาจานแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาหั่นดูกันนะครับว่าเป็นไงข้างใน ฮะ เนื้อนะครับเนื้อ ครับ นะครับ นี่นะครับ ครับ ฉ่ำๆเลยนะครับนี่ นี่ครับ มา เร็วๆเลย เดี๋ยวไปหาหนูลองยาก่อน ปาล์ม ชิมนี่ให้เจ๊กกันเลย เป็นไงวะ แค่กินไม่ได้คายออกมาเลยนะ
โอ้โหดำปีเลย
ไงวะ อ่ะเอ็งทำน้ำจิ้มหวานๆ มาเฝ้ารายการ มาเฝ้ารายการ มาเฝ้ารายการฮะมาเฝ้ารายการมาเฝ้ารายการ แหม ได้กลิ่นนะ ในวันว่างๆของผมก็จะประมาณนี้นะครับก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านแฟนนะครับอยู่กับ พวกน้องๆนะครับพวกลูกๆแฟนอย่างเงี้ยครับก็มีความสุขดีนะครับก็ เป็นวันว่างๆนะครับวันว่างๆไม่ได้ มาใช้ชีวิตอย่างนี้ทุกวันนะครับ ดูนี่นะครับเพื่อนๆ เสือ เฝ้าอะไร เป็นไงครับลูกสมุนมารอเลยครับ เอาไง <laughs> เป็นไงครับมันไม่กัดหรอกครับ นะไป ไปออกไปก่อนโอ้โห ไป <laughs> เสียงมาแล้วนะเสียงมาแล้วเสียงเรียก มีเสียงเรียกมีเสียงเรียก ครับ หลานเรียกนะครับร้องกินนมนะครับหลานเล็ก2 คนนะครับผม อาการมันยังไงส้ม อ๋อ ไอ้นั่นแมวเหรอ ปลาหน้าบ้านนะมันฮุบหน้าดูนะเพื่อนแต่มันไม่กินเบ็ดนะไม่ยอมกินจริง นะ พี่เขยตกอยู่นะครับนะ ไม่กินนะตกแต่เช้านะ นี่นะครับ เชฟมันรู้ทางนะครับ
มันไม่ดึงไง
ทำน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานมานะครับ
ก็เปลี่ยนตะขอเดี๋ยวขึ้น เอามาดึงดึง น่ะลูกเปลี่ยนตะขอ
เจอเปรี้ยวหวานเข้าไปครับอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไปหาทำกินกันนะครับ ตามบ้านนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ กิจกรรมดีๆของครอบครัวนะครับ เจกสนับสนุนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ